สวัสดีครับ เขาว่ากันว่าการทำฟาร์มโคนมเนี่ย มันเหมือนการวิ่งมาราธอนนะครับ
อืม ใช่ค่ะ
ไม่ใช่แค่วิ่งเร็วๆ ให้ถึงเส้นชัย แต่ต้องแบบใส่ใจรายละเอียดตลอดทางเลย เพื่อความสำเร็จระยะยาวเนาะ
ใช่เลยค่ะ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันเรื่องการเงินในฟาร์มโคนมนะคะ โดยใช้ข้อมูลจากเอกสารของคุณอัษฎาวุธแสงนภาเพ็ญเรื่องการทำรายรับรายจ่ายในฟาร์มค่ะ
ครับผม
คือเราจะมาดูกันว่าทำยังไงให้ฟาร์มเนี่ยมีทั้งกำไรที่ดี แล้วก็สภาพคล่องที่มั่นคง ซึ่งสองอย่างนี้เป็นหัวใจสำคัญของธุรกิจนี้เลยนะคะ
น่าสนใจครับ งั้นเริ่มตรงนี้เลย ทำไมเรื่อง basic basic อย่างการบันทึกรายรับรายจ่ายเนี่ย ถึงเป็นเรื่องคอขาดบาดตายสำหรับฟาร์มโคนมได้เหรอครับ
เพราะว่าธุรกิจนะคะจะอยู่รอดได้มันต้องมีสภาพคล่องก่อน คือต้องมีเงินสดหมุนเวียนพอใช้
อือหือ
แต่ถ้าจะให้เติบโตนะคะ ต้องมีกำไรค่ะ การบันทึกเนี่ยมันทำให้เราเห็นภาพจริง ๆ ของสองเรื่องนี้ ไม่ใช่แค่คิดๆเอาหรือคาดเดาไปเอง
ครับ
และที่สำคัญมากๆ คือบัญชีฟาร์มเนี่ยมันไม่ได้จบแค่เรื่องธุรกิจอย่างเดียวนะคะ มันโยงไปถึงภาระการเงินของครอบครัวด้วย
อ๋อ จริงด้วยครับ
ค่ะ ทั้งค่ากินอยู่ ค่าเทอมลูก เงินดูแลพ่อแม่ พวกนี้คือต้องเอามาคิดรวมด้วยตอนวางแผนการเงินของฟาร์มค่ะ
เข้าใจเลยครับ งั้นมาดูคอนเซปต์สำคัญกัน เริ่มที่สภาพคล่องก่อนเลยครับ มันคืออะไรแล้วเราจะติดตามมันยังไงดีครับ
สภาพคล่องหรือ liquidity นะคะ คือความสามารถในการมีเงินสดพร้อมใช้จริงๆอะค่ะ เมื่อถึงเวลาจำเป็น
ครับผม
วิธีติดตามง่ายๆ ก็คือ ดูจากเงินสดที่รับเข้ามาจริง ๆ แล้วก็จ่ายออกไปจริง ๆ หรือที่เราเรียกว่าใช้เกณฑ์เงินสดค่ะ
อ๋อ ดูเงินเข้าออกจริง ๆ เลย
ใช่ค่ะ ต้องบันทึกสม่ำเสมอด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญมากคือต้องแยกบัญชีส่วนตัวกับบัญชีธุรกิจออกจากกันให้ชัดเจนเลยค่ะ อันนี้จำเป็นมาก
แล้วความสำคัญของมันล่ะครับ นอกจากแค่มีเงินใช้จ่ายไปวัน
การมีเงินสดสำรองพอใช้อย่างน้อยๆนะคะสำหรับค่าใช้จ่ายสัก 3 เดือนเนี่ย มันเหมือนเรามีถังออกซิเจนส่วนตัวเลยค่ะ
ๆ ถังออกซิเจน
ใช่ค่ะ ช่วยให้ฟาร์มรอดได้เวลาเจอเรื่องคาดไม่ถึง เช่น วัวป่วยเยอะๆพร้อมกัน หรืออาหารขาดตลาดกระทันหัน
อ๋อ ครับ
อีกอย่างที่ต้องดูควบคู่กันคือ คุณภาพลูกหนี้ของเรา อย่างศูนย์รับนม ถ้าเขาจ่ายเงินเราช้า มันก็กระทบเงินสดในมือเราโดยตรงเลยค่ะ
เข้าใจเรื่องสภาพคล่องที่ช่วยให้ธุรกิจอยู่รอดไปวันต่อวันแล้วครับ ทีนี้ถ้ามองยาวๆ เรื่องการเติบโต ซึ่งก็คือกำไรหรือ profitability เนี่ย มันต่างกันยังไงครับ ในการวัดผล
กำไรคือส่วนต่างระหว่างรายได้ หักลบด้วยต้นทุนแล้วก็ค่าใช้จ่ายทั้งหมดค่ะ
ครับ
อันนี้เราจะวัดผลโดยใช้เกณฑ์คงค้าง คือรับรู้รายได้เมื่อเราส่งมอบนมให้ลูกค้าแล้ว แม้ว่าอาจจะยังไม่ได้รับเงินสดจริง ๆ ก็ตาม
อ๋อ คนละเกณฑ์กับสภาพคล่อง
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องจับคู่รายได้นั้นกับต้นทุนที่เกิดขึ้นจริง ๆ ในการผลิตนมส่วนที่ขายไป ไม่ว่าจะเป็นค่าอาหารวัวโดยตรง ค่าแรงคนงาน หรือค่าใช้จ่ายอื่น ๆ ในฟาร์ม เช่น ค่าน้ำค่าไฟ รวมไปถึงค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารด้วยนะคะ
อืม
ภาพคล่องเนี่ยดูเงินสดในกระเป๋าณวันนั้นเลย ส่วนกำไรจะดูผลประกอบการตามสิทธิ์และความรับผิดชอบที่เกิดขึ้น ถึงแม้ว่าเงินอาจจะยังไม่เข้าหรือออกจริง ๆ ค่ะ
ในบริบทของฟาร์มโคนม อะไรคือตัวชี้วัดกำไรหลักๆ เลยครับ
หัวใจสำคัญที่สุดเลยนะคะ คือคุณภาพน้ำนม
คุณภาพน้ำนม
ค่ะ เกษตรกรบางคนถึงกับเรียกว่าเป็นพระเจ้าเลยทีเดียว
โอ้โห
ตามมาด้วยปริมาณน้ำนมค่ะ ทั้งสองอย่างนี้ต้องเอามาเทียบกับต้นทุนที่เราควบคุมได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยคือต้นทุนค่าอาหาร ซึ่งอาจจะสูงถึง 60-70%ของต้นทุนทั้งหมดเลยนะคะ
โอ้โห 60-70%นี่มันแทบจะเป็นค่าใช้จ่ายหลักอย่างเดียวเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ เยอะมากจริง ๆ
แปลว่าถ้าคุมเรื่องอาหารได้ดีนี่ คือส่งผลต่อกำไรเยอะมากเลยสิครับ
ถูกต้องเลยค่ะ การจัดการอาหารนี่คือจุดชี้ขาดกำไรส่วนใหญ่เลย
แล้วมีกลยุทธ์อะไรบ้างครับ ที่จะช่วยทั้งเพิ่มกำไรแล้วก็รักษาสภาพคล่องไปพร้อม ๆ กัน
สำหรับกลยุทธ์เพิ่มกำไรนะคะ ก็ต้องเน้นทั้งคุณภาพและปริมาณนม ด้วยการจัดการฟาร์มโดยรวมให้ดี ตั้งแต่เรื่องความสะอาดสุขอนามัย
ครับ
การคัดเลือกสายพันธุ์วัว การให้อาหารตามระยะของวัว เช่นวัวท้อง วัวให้นม แล้วก็การดูแลสุขภาพฝูงให้ดี ที่สำคัญคือระบบ Biosecurity หรือการป้องกันโรคไม่ให้เข้ามาในฟาร์มค่ะ
Biosecurity
ค่ะ แล้วก็พยายามลดวันท้องว่างของแม่วัวให้น้อยที่สุด ควบคู่ไปกับการคุมต้นทุนอย่างเข้มงวด โดยเฉพาะต้นทุนอาหารนะคะ
ครับผม
เช่นอาจจะแบ่งกลุ่มวัวตามผลผลิต เพื่อให้อาหารได้เหมาะสม ลดการสูญเสียอาหาร แล้วก็เน้นการจัดการสุขภาพแบบป้องกันดีกว่ารอรักษา รวมถึงการบริหารหนี้สินให้เหมาะสมด้วยค่ะ
ฟังดูครอบคลุมมากครับ แล้วด้านสภาพคล่องนะครับ นอกจากมีเงินสำรองแล้วมีเทคนิคอะไรอีกบ้างครับ
ต้องทำบัญชีกระแสเงินสดรับจ่ายอย่างสม่ำเสมอเลยค่ะ อันนี้ขาดไม่ได้เพื่อให้รู้สถานะเงินสดจริง ๆ ตลอดเวลา
ครับ ต้องตามตลอด
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องบริหารการเก็บเงินจากศูนย์รับนมให้ดี แล้วก็วางแผนการจ่ายเงินให้คู่ค้าของเรา เช่นร้านขายอาหารให้มันสมดุลกัน
อือหือ
สุดท้ายคือ ถ้ามีแผนจะใช้เงินก้อนใหญ่ ๆ อย่างเช่น จะซ่อมโรงเรือน หรือจะซื้อวัวเพิ่ม อันเนี้ยต้องวางแผนล่วงหน้าเสมอค่ะ ต้องเตรียมเงินไว้ก่อน
ฟังดูแล้วกลยุทธ์ทั้งหมดนี้ต้องอาศัยข้อมูลที่แม่นยำมากๆเลยนะครับ การจดบันทึกข้อมูลนี่สำคัญแค่ไหนแล้วมีเครื่องมืออะไรพอจะช่วยได้บ้างครับ
สำคัญที่สุดเลยค่ะ ต้องย้ำว่าข้อมูลคืออำนาจจริงๆ
ข้อมูลคืออำนาจ
ค่ะ ต้องบันทึกทุกอย่างเลยนะคะ ตั้งแต่ปริมาณนม ประวัติวัวแต่ละตัว ไปจนถึงบัญชีรับจ่าย แล้วต้องนำข้อมูลนั้นมาวิเคราะห์เพื่อใช้ตัดสินใจค่ะ
ครับผม
ซึ่งสมัยนี้ก็ง่ายขึ้นเยอะนะคะ เพราะมีเครื่องมือช่วย อย่างในเอกสารของคุณอัษฎาวุธเอง ก็แนะนำโปรแกรมพื้นฐานอย่าง Excel นี่แหละค่ะ
อ๋อ Excel ก็ใช้ได้
ใช่ค่ะ ช่วยบันทึกข้อมูลรายวัน แล้วก็สามารถสรุปเป็นรายงานสำคัญสำคัญได้ ทั้งกระแสเงินสดกำไรขาดทุน หรือแม้แต่งบดุลอย่างง่าย ๆ ก็ทำได้ทำให้เราเห็นภาพรวม แล้วก็ตัดสินใจได้ดีขึ้นมากค่ะ
สรุปแล้วการทำฟาร์มโคนมก็เหมือนการวิ่งมาราธอนจริง ๆ นะครับ ความใส่ใจในรายละเอียดทางการเงินทุกๆวัน ทั้งเรื่องสภาพคล่องแล้วก็เรื่องกำไรเนี่ย คือกุญแจสำคัญเลย
ถูกต้องเลยค่ะกำไรมันมาจากประสิทธิภาพการผลิตแล้วก็การคุมต้นทุน ส่วนสภาพคล่องก็มาจากการวางแผน การทำบัญชี แล้วก็การบริหารเงินหมุนเวียนให้ดีค่ะ
ได้ภาพชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับนำไปปรับใช้ได้จริงเลย
ค่ะ แล้วก็อยากจะฝากให้ลองคิดต่อกันดูนะคะว่า นอกจากการบันทึกตัวเลขแล้วเนี่ย การที่เราเข้าใจสถานะการเงินของฟาร์มเราอย่างถ่องแท้จริง ๆ เนี่ย มันจะนำไปสู่การตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ที่ดีขึ้นในเรื่องอื่น ๆ ได้ยังไงบ้าง
ครับ เช่น
อย่างเช่น จะคัดวัวตัวไหนทิ้งดี หรือจะลงทุนซื้อเครื่องจักรใหม่ดีไหม หรือว่าเมื่อไหร่ควรจะปรับสูตรอาหารวัว การเข้าใจตัวเลขพวกนี้จริง ๆ คือจุดเริ่มต้นของการตัดสินใจที่เฉียบคมขึ้นนะคะ
เป็นคำถามที่น่าคิดต่อมากๆครับ